สวัสดีจ้ะทุกคน ออกมาเดินเนาะจ้ะวันนี้ ออกมาเดินอีกแล้วจ้ะ ดูจ้ะ ฤดูใบไม้ผลิก็จะอย่างนี้เนาะจ้ะเนาะ ดอกไม้ก็จะบานจ้ะ เริ่มบานเต็มแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ไว้เนาะจ้ะเนาะ ทุกคนเลยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกสีชมพูนะจ๊ะเนาะ สวยจ้ะ สวยมากเลย นะจ๊ะเนาะ เห็นแล้วก็สบายหูสบายตานะจ๊ะเนาะ สวยๆนะจ๊ะเนาะ เดินไปถ่ายไปเนาะจ๊ะเนาะ ก็จะประมาณนี้จ้ะ วันนี้จะเอาสัก ห้ากิโลพอ <laughs> เนาะจ๊ะเนาะ คนดูนี่จ้ะ เขาเก็บเอ่อ เอ่อไม้ฝรั่งแล้วเนาะจ๊ะเนาะ มันยังจะเป็นหัวน้อยๆอยู่จ้ะ แต่เขาก็เก็บได้แล้วนะจ๊ะเนาะ ดูจ้ะทุกคน คุมแล้วคุมอีกเนาะจ้ะเนาะ คุม ไม่รู้จะกี่ชั้นต่อกี่ชั้นเนาะจ้ะเนาะ คุมให้เขารอดเนาะจ้ะเนาะ อันนี้จะเป็นไม้ฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยเขาก็จะเริ่มเก็บแล้วจ้ะ เขาก็จะเริ่มตัดแล้วเนาะจ้ะเนาะ คุมหลายชั้นมากเลยจ้ะ ตอนนั้นที่พรไทยเห็นยังไม่ไม่คุมเยอะขนาดนี้เนาะจ้ะเนาะ มันหนาวจ้ะ เขาก็เลย เลยเอามาคุมอีกเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ บางที่เขาก็จะเริ่มเก็บแล้วจ้ะ ก็จะยาวไปนู่นแล้วจ้ะสุดนู่นโอ้โหสุดไหนสุดหมดเลยจ้ะเนาะ ต้นไม้ สวยมากๆจ้ะทุกคน จ้ะเนาะ ก็จะมีต้นเล็กต้นใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ปนกันไปจ้ะ แต่ก็สวยจริงๆนะจ๊ะเนาะ อันนี้เป็นต้นใหญ่ ลมก็แรง เออกวางเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะสามตัวมันไกลเนาะจ้ะเนาะพรไทยไม่ชัดเนาะจ้ะเนาะซูมให้ดูเนาะจ้ะเนาะ พอช่วงหน้าร้อนเขาก็จะออกมาหากินเนาะจ้ะ เขาวิ่งจ้ะ วิ่งละสามตัว แล้วก็วิ่งหยุดแล้วก็วิ่งเนาะจ้ะเนาะ วิ่งเห็นคนละวิ่งเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ก็อยากให้พี่น้องทุกคนได้เห็นเนาะจ้ะเนาะดูเขาวิ่ง นี่แหละกวางเมืองนอกเนาะจ้ะเนาะเขาก็จะอยู่แบบนี้จ้ะ ธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ มาเดินเนาะจะเห็นอะไรก็จะถ่ายให้ดูนะจ๊ะเนาะ แต่มันก็ไม่ค่อยชัดเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเออ เพราะว่าเออมันไกลเนาะจ้ะเนาะ เอามือถือถ่ายมันก็ไม่ค่อยชัดเนาะจ้ะเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ เห็นอะไรก็อยากถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะจ๊ะเนาะ วันนี้ได้แล้ว หกกิโลเจ็ดกิโลจ้ะ เดินเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ แต่ลมแรงมากเลยจ้ะ เดินมาเจอตรงไม้เนาะจ้ะเนาะน่าเสียดายจ้ะ ซูมแล้วก็ไม่ค่อยเห็นชัดเนาะจ้ะเนาะ หลายตัวมากเลยจ้ะ เป็นเจ็ดแปดเก้าตัวเนาะละมั้งจ้ะเนี่ย ลมก็แรงเนาะจ้ะเนาะ ดูนะจ๊ะ
Fünf oder sechs?
มาใกล้ๆแล้วเขาก็ไม่หนีเนาะจ้ะเนาะ ก็ไม่ได้ใกล้มากเนาะจ้ะเนาะพรก็ซูมเอาจ้ะ นะจ๊ะ เขาหน้าร้อนแล้วเขาจะหาออกมาหากินแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ ดูจ้ะทุกคน <laughs> ยืนเรียงกันเลยจ้ะ สงสัยถ้าเป็นบ้านเองนี่ตายหมดหรอมั้งเนี่ย <laughs> ก็นี่เขาก็ยังมีเหลืออยู่เนาะจ้ะเนาะ หน้าร้อนเขาก็จะออกมาหากินเนาะจ้ะเนาะ ดูจ้ะทุกคนเขายืนมองจ้ะ จ้ะเนาะเขาไม่วิ่งเขายังไม่วิ่งเนาะจ้ะเนาะเขาไม่ตกใจเลยจ้ะ สามตัวเมื่อกี้นี่วิ่งเปิดแนบจ้ะ ทำท่าเราจะทำท่าจะวิ่งจ้ะทุกคน มีรถไฟวิ่งผ่านอีกจ้ะ ดู นั่นไปแล้วจ้ะ <laughs> ไม่ได้รบกวนเขาเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็อยากถ่ายให้ทุกคนได้เห็นเนาะจ้ะเนาะ ดูจ้ะ เนาะจ้ะเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละ
Acht Stück.
แปดตัวเนาะจ้ะเนาะ แต่อาจจะเป็นฝูงเดียวกันกับสามตัวนั่นเนาะจ้ะเนาะ ดูจ้ะ เอาความน่ารักของเขามาฝาก เนาะก็อยากให้พี่น้องทุกคนได้เห็นเนาะจ้ะเนาะ ก็น่ารักจริงๆแล้วจ้ะ เนาะ ดู โอเคเนาะจ้ะเนาะปอนต้องเดินต่อแล้วเนาะจ้ะเนาะ ข้างหลังจะเห็นเขาไหมจ้ะ ไม่น่าจะเห็นเนาะจ้ะเนาะ ไม่รู้วิ่งไปไหนแล้วจ้ะ เดินไปพูดไปเนาะจ้ะเนาะ ประมาณนี้ เดินต่อไปเรื่อยๆจ้ะ ยังไม่ถึงบ้านจ้ะ แต่ก็เหนื่อย เริ่มร้อนแล้วจ้ะ เพื่อสุขภาพจ้ะ เสียง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากจ้ะ แค่ออกมาเดินจ้ะ อยากถ่าย บรรยากาศให้ พี่น้องได้ดูได้เห็นเนาะ จะ สิบโล เอาสักสิบโล ออกมาตั้งนานแล้วจ้ะ เกือบจะสองชั่วโมงแล้วจ้ะ จะ ถึงครึ่งทางครึ่งบ้านเลยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นร่องเอ่อมันฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ เขาปลูกแล้วจ้ะ เนาะจ้ะเนาะ สวยจ้ะ เขาก็ทำเป็นระเบียบแบบนี้นะจ๊ะเนาะ นี่ เจออะไรก็หยุดถ่าย พี่บ้าเลย อยากถ่ายให้เห็นจ้ะเนาะ แล้วนี่ก็จะเป็นผักขมเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เยอะมากเลยจ้ะ ถ่ายมาหน่อยให้ดูจ้ะทุกคน <laughs> น่าจะ กำลังกินยา เดินมาถึงบ้านแล้วจ้ะทุกคน เหนื่อย <laughs> หอบจ้ะ มาหาเจ้าลูกชายต่อ เห็นไหมทุกคน <laughs> นี่จ้ะ <sighs> เหนื่อยมากจ้ะ ร้อน ร้อนแล้ว จะให้ดูนะจ๊ะเนาะว่าได้กี่ กี่กิโล <laughs> กี่กิโลนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ ทุกคน ก็จะประมาณนี้ สิบสามกิโลเมตร สิบสามกิโล เกือบสิบสี่กิโลนะจ๊ะเนาะ หมื่นแปดพัน กว่าเก้า นะจ๊ะเนาะ ก็จะประมาณนี้จ้ะ ลิ้นหอย ลิ้นหอบ ลิ้นตูด <laughs> จักนิดก็ยังดีเนาะจ๊ะเนาะ หลังจากที่ไปเดินกลับมาเนาะจ๊ะเนาะ เอาหญ้ามาปูให้เขาใหม่จ้ะ นี่จ้ะเนาะ กินหญ้า เขียวก๊อบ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 เลยจ้ะ จับไม่ได้เลย นะมาแล้ว เล่นกับเขาจักนิดก็ยังดีเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะนะเห็นไหม กระโดด วิ่งเล่นกับไอ้พอเดี๋ยวแม่จะจับไปเข้าบ้านหน่อย กินยา อิ่มยังลูกจะเข้าบ้านได้หรือยังฮะ หืม เข้าบ้านได้หรือยัง อยู่กับเขาก็ไม่เหงาดีเนาะจ้ะเนาะ ก็ดีที่มีเขาจ้ะทุกคน โอเคเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้พรก็ ฝาก ไว้แค่นี้เนาะจ้ะเนาะฝากเป็นกำลังใจให้พรด้วยนะจ๊ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด ซับสไครบ์ ให้พรด้วยนะจ๊ะขอบคุณทุกๆการรับชมนะจ๊ะเนาะขอบคุณทุกทุกกำลังใจจ้ะนะจ๊ะเนาะ สวัสดีจ้าทุกคน